อเลจะมาตอบคำถามก็มีคนงงว่าสรุปเสียงคืออะไรเสียงอะไรวะเสียงเราเออเอาง่ายๆเสียงกูเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่ที่ว่าปลายสายเป็นใครเว้ยถ้าปลายสายเป็นเพื่อนเพื่อนสนิทฮัลโหลเฮ้กีนส้มต่มปะลานเดอร์มเจอกันถ้าปลายสายเป็นคนที่เราข่มได้เด็กกว่าเราเป็นรุ่นน้องเราไม่น้องฟังพี่ก่อนที่พี่จะบอกคือเดี๋ยวพี่เคลียร์ให้ไงใช่เดี๋ยวพี่เคลียร์ให้เลย ปลายสายเป็นพ่อแม่ต้องการขอตังค์เราอยากให้ท่านเห็นเราว่าเรายังเด็กน้อยน่ารักแม่คะหนูอยากได้บาร์บี้ใช่แล้วก็ตุ๊กตายูนิคอร์นด้วยไม่แพงหรอกคะ่ะโอนมาให้หนูสามแสนก็พอ <c oughs> ขอบคุณนะคะคุณแม่ถ้าปลายสายเป็นผู้ชายใครก็ได้อ๋อพี่อาจจะโทรผิดแล้วอะคะ่ะพอดีว่าไม่มีคนชื่อนี้เลยคะ่ะชื่อเจนคะ่ะยินดีที่ได้รู้จักนะคะแล้วถ้าสมมติเป็นผู้ชายที่มึงแอบชอบด้วย ไม่บอกให้ทายก็คิดถึงคนถามอยู่ไงถ้ามึงจะแกล้งเพื่อนหนึ่งแกล้งเพื่อนผู้ชายแล้วปอเป็นผู้หญิงโทรไปฮัลโหลเราส้มไงจำเราได้ปะก็ส้มว่าที่ชอบแอบมองเข็มขัดเธอเออถ้าสมมติเป็นเพื่อนผู้หญิงเราต้องการจะแกล้งมันอหลเธอโฟนบอโฟนมาถูร้อยหนึ่งเอาว่ะอ่ะสมมติว่าจะโทรไปแกล้งเพื่อนผู้ชาย แต่จะให้มันคิดว่าเราเป็นผู้ชายอ๋หรอไอ้นัทหรอได้บอลปะได้บอลน,นะโอ้ไรไว้ติดเมียว่ะโอเคเจอกันเจอกันสะพานกรุงธนนะเบิงเออแดกเหล้าแดกเหล้าเออโอเคนะไม่เลี้ยงไม่เลี้ยงโง่มองอย่างนี้เลยสมมติว่าเขาโทรมาติดต่อง,งานสวัสดีค่ะน้องเจนค่ะติดต่อเรื่องอะไรคะอ๋อได้ค่ะที่ไหนคะเวลาไหนคะโอเคค่ะ,ะงานอะไรคะอ๋อขอทานเอขอโทษนะคะ ถ้าสมมุติเราทำงาน call center แล้วปลายสายเป็นลูกค้าโทรมาสวัสดีค่ะปอยอ o call center สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะต้องการเรียกร้องบริการอะไรดีคะอ๋อโทรศัพท์มีปัญหาหรอคะอ๋อเครื่องไม่ติดใช่ไหมคะเติมน้ามันหรือยังอ่ะ <Hey. S 2> <Hey. S 1> แฮ่แฮ่พรมลาถ้าเป็นคนที่มึงเกียด <laughs> โทรมาเนอะกูจะแกงปั่นหัวเลยฮัลโหลเว่าอะไรกนตีน๋ยเหรอดักว่า เพราะฉะนั้นน้ำเสียงของเขาก็ขึ้นอยู่ที่ว่ามึงเป็นใครอะนะถึงจะชอบแกล้งเพื่อนแต่เพื่อนก็รักนะนิสัยไม่ดีหรอกแต่เพื่อนแย่งกันเออบาย